ในวงการภาพยนตร์นะครับ มันมีนักแสดงที่มีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านการแสดงเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ และมันก็น่าเสียดายครับที่บางคนเนี่ยไม่สามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในแนวหน้าของวงการได้ แต่ความสามารถของพวกเขามันไม่ได้สูญเปล่านะครับ เพราะพวกเขาสามารถสร้าง character ให้เป็นที่น่าจดจำในเกมได้ วันนี้ผมจะหยิบเอาบุคคลเหล่านั้นมาพูดกันครับ มาดูกันว่ามีใครบ้างครับที่เล่นหนังไม่ดังแต่ปังในเกม ริกพาสกูโลนเขาเป็นนักแสดงละครเวทีครับ และมีผลงานทีวีซีรีส์อยู่หลายเรื่องเลย แต่ผลงานของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่น่าจดจำมากนะครับ ไปทางนักแสดงเอ็กต้าตัวประกอบ และซีรีส์ที่เขาเล่นส่วนใหญ่นะครับ เป็นซีรีส์เกรดบีนอกกระแสที่น้อยคนมากจะรู้จักครับ แม้ว่าริกจะไม่โด่งดังในด้านงานแสดงนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านการ dubbing พากย์เสียงวิดีโอเกมเนี่ย บอกเลยว่าเขาประสบความสำเร็จมากๆครับ ด้วยความที่น้ำเสียงของเขาเนี่ยมันหล่อเท่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับทำให้ริกได้พากย์เกมดังๆ มากมายหลายต่อหลายเกมครับ แต่บทที่โดดเด่นที่สุดในงานพากย์เกมของพี่แกนะครับ ก็คือบทพระเอกจากเกมมาเฟียภาคที่ 2 ครับไรอันดรัมมอนไรอันครับเริ่มต้นอาชีพมาจากเกมก่อนครับ โดยเขาเป็นหนึ่งในทีมงานผู้ออกแบบเกมครับ แต่จริงๆไรอันไม่ได้อยากทำงานวงการเกมนะครับ เขาอยากเป็นนักแสดง เจ้าตัวก็ไปรับงานแสดงเล็กๆ น้อยๆครับ ไปแสดงซีรีส์เรื่อง Baywatch นะครับที่ฉายตอนปี 1997 ซีรีส์ Baywatch ในตอนนั้นน่ะดังมากๆเลยนะครับ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้ไรอันโด่งดังครับ เพราะเจ้าตัวเนี่ยไปในฐานะตัวประกอบฉากครับ คือแค่ไปยืนอยู่ในฉากเฉยๆอะหลังจากจบเรื่องนี้เจ้าตัวก็ยังคงมุ่งมั่นครับที่จะเป็นนักแสดง โดยเขาได้ไปรับงานแสดงซีรีส์ที่มีชื่อว่า Two Guys and a Girl ต่อครับ แต่ก็เหมือนเดิมฮะ เป็นตัวประกอบไม่ต่างจากเรื่อง Baywatch เลยครับ ต่อมาไรอันครับกลายเป็นตัวประกอบเวอร์ชั่นอัปเกรดครับ เจ้าตัวก็ได้เป็นตัวประกอบที่เริ่มมีซีนแบบเห็นหน้าเห็นตายืนเดี่ยวๆชัดๆนะครับ หลังจากที่เป็นตัวประกอบมาหลายเรื่องครับไรอันก็หมด passion ด้านงานแสดงเลยครับ และเจ้าตัวก็คิดว่าบางทีเขาอาจจะเกิดมาเพื่อทำงานวงการเกมครับ ด้วยความที่ไรอันชอบการแสดงอยู่แล้ว เขาก็เลยอยากจะถ่ายทอดศิลปะงานแสดงผ่านทางเสียงพูดครับ เขาเริ่มรับงานพากย์วิดีโอเกม และก็มีผลงานพากย์วิดีโอเกมออกมาเรื่อยๆ เก็บประสบการณ์ครับ จนกระทั่งเจ้าตัวได้พากย์เป็นพระเอกในเกม The Mummy โดยเขาพากย์เป็นริกโอคอนเนลหลังจากพากย์เกมนี้จบเนี่ยเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการเกมมากขึ้นนะครับ และเจ้าตัวก็ไปดังแบบแจ้งเกิดจริงๆ ในการพากย์เกมโซนิกเวอร์ชันอิงครับ โดยเขาเป็นคนให้เสียงพากย์เจ้าเม่นสายฟ้าโซนิก และตอนนี้กลายเป็นว่าถ้ามีเกมโซนิกออกมานะครับ เสียงเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเนี่ยต้องเป็นไรอันดรามอนเท่านั้นที่พากย์น่าเสียดายที่ฉบับภาพยนตร์ของโซนิกแกไม่ได้พากย์นะ จากชายที่ไม่มีใครรู้จักในนามนักแสดงครับ กลายเป็นไอดอลเสียงประจำโซนิกเวอร์ชันอิงที่ชาวต่างชาติหลายคนนะครับติดเสียงแกไปแล้วสตีฟเบอร์ตัน สตีฟมีพื้นฐานมาจากการเป็นนักแสดงทีวีซีรีส์ครับ ซึ่งแกก็เล่นมาหลายเรื่องเลยนะครับ แต่ซีรีส์ที่แกเล่นเนี่ยมันเฉพาะกลุ่มครับ การมาให้เสียงพากย์คลาวทำให้พี่แกเนี่ยแจ้งเกิดมากๆครับในวงการเกม แกพากย์ตัวละครคลาวอยู่พักใหญ่เลยนะ พากย์ตั้งแต่ใน Kingdom Hearts ลากยาวไป Final Fantasy ถ้าเป็นในสมัยนั้นนะครับ คนติดเสียงเวอร์ชันอิงของแกเยอะพอสมควรเลยครับ และแกรับงานพากย์แค่ตัวละครคลาวแค่นั้นนะครับ แกไม่พากย์งานเกมอื่นๆเลย น่าเสียดายมากที่ Final Fantasy 7 Remake แกไม่ได้กลับมาให้เสียงพากย์คลาวนะครับ ถึงแม้ในวงการภาพยนตร์สตีฟเบอร์ตันจะเป็นนักแสดง no name ที่หลายคนยังไม่รู้จักนะครับ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จในวงการเกมแล้วครับ ที่ทำให้คนทั้งโลกได้รู้จักสตีฟเบอร์ตันชายผู้พากย์เสียงพี่คลาวแอสลีย์จอห์นสันด้วยหน้าตาที่สวย จมูกดูสันเป็นคม เส้นผมยังทำไฮไลท์ทำให้ตอนนั้นครับ แมวมองหลายต่อหลายคนเชื่อว่า เธอจะกลายมาเป็นนางเอกหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มยักษ์ใหญ่ ๆ ได้ครับ แต่น่าเสียดายครับที่ความสามารถด้านการแสดงของเธอเนี่ย มันดันไปอยู่ในหนังนอกกระแสหรือหนังทีวีซีรีส์ทุนต่ำครับทำให้หลายต่อหลายเรื่องที่เธอแสดงเนี่ย มันไม่สามารถผลักดันเธอให้ขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพได้ครับ มี peak จริงๆเนี่ยก็คือไปโผล่ใน Avenger ภาคแรกนะฮะ เป็นตัวประกอบจำได้ไหมแมวมองเขาเคยบอกว่าเธอจะได้อยู่ในหนังฟอร์มยักษ์แต่ณตอนนั้นแมวมองก็ไม่รู้หรอกครับว่าเธอจะเล่นเป็นตัวประกอบใน Avenger แต่ถ้าเป็นนางเอกในโลกวิดีโอเกมนะครับ เธอเป็นที่รู้จักอย่างมากครับ ในการเล่นเป็น motion capture ตัวละครเอลลี่จาก The Last of Us ซึ่งเธอก็เอาความสามารถด้านการแสดงของตัวเองครับ ไปถ่ายทอดผ่านตัวเอลลี่ได้ออกมาอย่างยอดเยี่ยม และหลายคนเนี่ยบอกด้วยนะครับว่าบทบาทของเธอในเกมนี้เนี่ยดีกว่าผลงานแสดงทุกเรื่องที่เธอเคยเล่นมาอีกครับ อีกคนหนึ่งครับ ชื่อแอสลี่เหมือนกันแต่นามสกุลเบิร์ดครับแอสลี่เบิร์ดครับพื้นฐานเธอเป็นนักพากย์การ์ตูนอยู่แล้วนะครับ มีผลงานพากย์การ์ตูนที่มีชื่อเสียงดัง ๆ เยอะมากพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนฝรั่งการ์ตูนนู่นนี่นั่นโอ้พากย์หมดครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เธอก็อยากให้ทั้งโลกเนี่ยรู้จักเธอในบทบาทนักแสดงครับ ที่ไม่ใช่เป็นแค่นักพากย์อย่างเดียว เธอมีผลงานแสดงทีวีซีรีส์เนี่ยอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ และเป็นทีวีซีรีส์ที่น้อยคนจะรู้จัก มากๆครับมันก็เลยทำให้เธอไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการเป็นนักแสดงครับแต่ข้อได้เปรียบคือเธอมีพื้นฐานเป็นนักพากย์ครับมันเอาไปต่อยอดกับงานเกมได้แอชลีย์เบิร์ดนอกจากจะดังจากการพากย์เสียงการ์ตูนแล้วเธอยังโด่งดังจากการพากย์เสียงตัวละครในเกมอีกด้วยและความฝันการเป็นนักแสดงของเธอเนี่ยก็ได้มาใช้ในเกมจริงๆด้วยนะครับเธอได้เล่นเป็น motion capture ตัวละครเอรอยครับจากเกม Horizon ถือเป็นบทที่สำคัญเลยนะเป็นนางเอกของเกมด้วย story ในเกมเผลอๆเนี่ยมันดีและสนุกกว่าภาพยนตร์บางเรื่องที่ฉายโรงอีกนะครับคริสโตเฟอร์จัดด้วยความที่พี่จัดแกตัวใหญ่กล้ามโตครับทำให้ถูกดึงไปเล่นซีรีส์หรือหนังแอคชั่นหลายต่อหลายเรื่องมากครับแต่หนังหรือซีรีส์ที่แกเล่นนะครับมันคือหนังทุนต่ำที่บทวิจารณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับแต่คริสโตเฟอร์จัดแกมีความสามารถอย่างหนึ่งนะคือเสียงพูดปกติแกเนี่ยมันเท่มันใหญ่เป็นธรรมชาติมากๆครับทำให้ผู้กำกับเสียงพากย์การ์ตูนหลายต่อหลายคนนะครับถูกใจแกดึงแกมาพากย์การ์ตูนครับแกได้พากย์การ์ตูน X-Men Evolution เลยนะครับจากงานการ์ตูนก็ไปงานพากย์เกมครับแกได้เริ่มพากย์เกมดังๆไม่ว่าจะเป็น World of Warcraft เกม StarCraft 2 แต่ไปแจ้งเกิดสุดๆจริงๆก็ตอนเล่นเป็น Motion Capture Kratos ในเกม God of War เรียกว่าบทบาทนี้ของแกเนี่ยดังมากๆครับและหลังจากพากย์งานเรื่องนี้จบนะครับแกก็ได้พากย์งานเกมใหญ่ๆต่ออีกหนึ่งเกมครับก็คือเกม Marvel Avengers นะครับโดยแกได้รับบทพากย์เป็น Black Panther แม้ว่าคริสโตเฟอร์จัดจะไม่สามารถขึ้นมาเป็นแนวหน้าของวงการหนังแอคชั่นได้นะครับแต่ถ้าในวงการเกมเขาคือแนวหน้าของจริงคนสุดท้ายครับคุณผู้ชมอูโดเคลียครับนี่เป็นนักแสดงที่มีผลงานการแสดงมากกว่า200เรื่องเลยทีเดียวครับแกเล่นหนังตั้งแต่ปี 1966 โอ้โห จนถึงเวลานี้เนี่ยควรจะกลายเป็นตำนานนะครับหรือเป็นนักแสดงอาวุโสที่มีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมครับแต่ตรงกันข้ามครับอูโดเคลียยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ดังมากขนาดนั้นเลยด้วยซ้ำครับนั่นก็เพราะว่าบทบาทของอูโดเคลียส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเด่นนำเรื่องครับไปทางตัวประกอบที่ถูกตัวร้ายฆ่ามากกว่าแม้ว่าแกจะได้เล่นหนังฟอร์มยักษ์ได้ร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดังนะแต่บทบาทของแกมันก็อยู่แค่ในระดับนั้นครับถ้าเป็นช่วงยุค 70 ที่แกแสดงแกได้บทเด่นๆอยู่แต่พอเริ่มยุค 2000 ขึ้นไปบทบาทของแกก็ไม่ใช่ตัวเด่นอีกแล้วครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่อะไรหรือว่าแกสมัครใจที่จะเล่นบทอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับอย่างบางคนเช่นชอนคอนเนลลี่เนี่ยเขาโด่งดังจากบท 007 พออยู่ในช่วงที่แกเริ่มอายุเยอะมากขึ้นแกก็ยังเป็นพระเอกอยู่นะในบางเรื่องถ้าไปเรื่องที่ไม่ใช่พระเอกก็ยังมีบทเด่นๆอยู่จำได้ว่าแกเล่นเป็นพ่ออินเดียนาโจนด้วยแต่สำหรับอูโดเคลียเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชม กลายเป็นว่าภาพจำของแกทุกวันนี้เนี่ยเป็นตัวประกอบ แต่มันมีบทบาทการแสดงอยู่บทบาทหนึ่งของอูโดเคลียครับ ที่น่าจะเป็นบทบาทที่แกได้รับแล้วดีที่สุดแล้วครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ในโลกวิดีโอเกมครับ แกรับบทเป็นยูริ เป็นหนึ่งในตัวร้ายที่น่าจดจำมากๆครับ ด้วยการแสดงและ acting ของแก แววตาที่มีความเย็นชาเคียดแค้นนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมกลัวแกมากเลยนะ แกเหมือนคนที่รู้ความลับบางอย่างของคุณ หรือว่าเรื่องเชี่ยๆของคุณ พร้อมที่จะจ้องสะกดจิตคุณอยู่อะครับนั่นแหละผมรู้สึกแบบนั้นเลยนะ ผมเคยคิดด้วยว่าบางครั้งแกเหมือนพี่อีทวงไฟเฮ้ยแต่แกเล่นดีมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม แม้ว่าอูโดเคียจะเป็นนักแสดงอาวุโสที่ไม่ได้ดังเทียบเท่ากับคนอื่นๆนะครับ แต่ถ้าในด้านวิดีโอเกมบทยูริเนี่ยไม่มีใครมาแทนที่ได้ครับ และตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นตำนานด้วยนะขึ้นหิ้งไปแล้ว และนี่ก็คือเหล่าคนครับที่เล่นหนังไม่ดังแต่ปังในเกม ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JCB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JCB